ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone4 Extreme ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมจิมมี่นะครับ วันนี้ผมก็จะเอาเซต Golden Iron Warrior Rare มาลองลงเก็บ3ดู ว่าผมจะสามารถ จบ S ได้หรือเปล่านะครับ ก็เซตที่ผมจะใช้ลงก็จะเป็นนี่ครับเลื่อยหรือกระบองที่คนรู้จักนั่นแหละ เดิมๆนะครับครบเซตแล้วก็ DE ก็มีประมาณนี้ เดิมๆก็ meta ปกติทั่วไปก็ไม่ได้มีอะไร เวอร์หวาหรือแพงมากมาย ก็ status ที่เราจะใช้ก็จะเป็นสเปรย์ 3,184 cri 100 cri damage 168 ก็ต้องบอกว่าแนะนำนะครับ cri ทุกเซต ทุกเซตเลยแหละที่จะเอามาลงดันก็แนะนำให้เป็นที่ cri 100นะครับ จะได้ cri ทุกดอกแล้วกันจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา ถ้ามันไม่ cri อะได้ cri damage เยอะขนาดไหนมันก็ damage หายไปเยอะนะ ถ้ามันไม่ cri เอาจริงๆ ก็ cri 100นะครับ ใส่ E บวก9รวมเซตเป็นบวก10มีฉายา Fantastic Fighter นะครับ ก็เป็นเซตเดิมที่ผมใช้ลงเก็บ1เก็บ2ไปก่อนหน้านี้ ซึ่งผมก็ทดสอบเก็บ1เก็บ2ไปแล้วอัดคลิปไปแล้วนะครับ อันนี้ก็มาทำเป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะการเก็บ1เก็บ2ก็ค่อนข้าง work อยู่ก็จบ S นะครับ ได้เหมือนกัน มาดูว่าเก็บ3เราจะสามารถทำจบ S ได้หรือเปล่านะครับ ผมมองว่าเก็บ3นี่ การที่อีมอนด่านแรกๆเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับเลื่อยมากนะเนี่ย เลื่อยมันอีไกลอ่ะแล้วมันก็กว้างอ่ะมันชอบมอนที่อยู่ไกลๆมันแบบนี้แหละ แต่มันไม่ชอบมอนที่อันนั้นมันมากอ่ะมันเดี๋ยวมันล็อกนู่นล็อกนี่ล็อกมั่วอีกโอ้โหมั่วซั่วตัวดันเตาโอเคอันนี้อีหมดแล้วเราอีเลย ผมปล่อยให้ตัวไก่ตายก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาตายทีละตัวแล้วก็กินเวลา เราอีกเห็นว่าตอนนี้มันก็กินเวลาเรานะแต่ให้มันกินไปทีเดียวเลย เวลาไหลอ่ะ หรือถ้าจะให้ดีก็ทำให้มันถึกไปเลยครับ ไม่ต้องให้มันตายสักตัว จะได้ไม่ต้องมานั่งคำนวณคำนึงว่ามันจะเสียเวลาตรงนี้ตรงนี้หรือเปล่าโอเคอันนี้ก็หมดเนี่ยชอบ ก็ตามที่ผมบอกไปถ้ามันไม่ล็อกคนนี่จะเซตนี่จะโคตรโกง แต่เรื่อง damage เรามันอีแรงอยู่นะแล้วมีโอกาสอีเบิลด้วย แต่ เรื่องทำ damage เสาอะยังสู้วอร์มีหกไม่ได้ ก็จุดอ่อนมันก็คือมันล็อกคนนี่แหละเฮ้ยอันนี้หมดวะ กว้างวะ เพราะว่าถ้ามันจะเข้าเสากว่าจะเข้าเสาได้ทุกคนพอเข้าเสาได้เงี้ยมีตัวฝั่งตรงข้ามแม่งมายืนขวางแม่งล็อกคนเลยครับ <laughs> เสียเวลาสัสๆเลยนะเพราะกว่าจะถึงเสาได้นี่ก็ค่อนข้างเหนื่อย แต่ตอนนี้เขาก็เอามาเล่นเป็นตัวตัดมานาตัดกลางกันตัวเปิดกันพอได้อยู่ ทำ ultimate กันด้วยแล้วนะมี Impossible อ่ะ Impossible ก็ทำ ultimate เรื่อยกันนะครับสองเซตมั้งสองเซตหรือสามเซตแล้วก็ไม่รู้เพราะก่อนหน้านี้เห็นเขาทำไปสองเซตละ ไม่รู้ว่าเซตที่สามทำไปยังหรือมีใครทำหรือยังแต่ Legend ก็มีขึ้นมาหลายเซตแล้วนะ Legend น่ะ PVP ก็ผมเอาไปเล่น PVP ดูก็สนุกนะมันดีแต่ลงดันเนี่ยเพิ่งเอามาจับจูดเลย เนี่ยเอามาทดสอบครั้งแรกเลยเนี่ยก็ ใช้ได้นะ work อยู่นะทุกคนไม่ได้แย่นะครับ ถึงมันอาจจะไม่ได้ไวเท่าวอลวิหกหรืออันนั้นเท่าวอลวิหกแต่ ดีอยู่นะได้อยู่ได้อยู่อะไรวะเนี่ย ทำอะไรอยู่วะเนี่ยเสียเวลาไปกี่วิแล้วเนี่ย อันนี้เล่นมั่วเองนะครับ <laughs> นี่ มันควรถึงบอสได้แล้วนะเวลาเนี้ยแต่เรายังไม่ถึงเลยทุกคน เพราะเราเล่นมั่วนี่เองอุ้ยนี่กว้างสวย นี่แหละมันชอบอารมณ์ประมาณเนี้ยมอนอะ ว่าผมว่าลงเก็บ3มา work อยู่เราต้องมาดูตอนนี่แหละตอนบอสว่า เราจะอีบอสกันยังไง <laughs> ผมจะอีบอสยังไงเพราะว่ามันดูมันมีมอนไก่อยู่ซ้ายบนมันสลับปัดอันนั้นกันอยู่อ่ะผมกลัวมันล็อกมอนไก่มากเลย เราจะพยายามอีไกลๆมันแล้วกันเนาะเดินหนีไปอีไกลๆมัน โอเคประมาณนี้หันมา หนึ่งที่ไม่โดนเฮ้ยโดนว่ะ โอเคโดนอยู่โดนอยู่เราจะวิ่งหนีวิ่งหนีแล้วก็หันแล้วก็อีไปเลย สองที วิ่งหนีวิ่งหนี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย step นี้โอเคว่ะนี่สามทีแล้วก็วิ่งต่อ เฮ้ยเหมือนมอนลูกมันที่เกิดมาข้างหลังอะตายเว้ย โอเควิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อได้อยู่ได้อยู่ลบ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  แล้วก็อีเลย ถ้ามันอยู่ตัวเดียวอ่ะข้อดีของมันคือมันล็อกให้เราแน่นอนอ่ะเราไม่ต้องเล็งอ่ะ <laughs> แต่ถ้ามันอยู่หลายตัวกับมันลูกมันอ่ะมันเหนื่อยหน่อยโอเคก็ไว้ work ทุกคนได้อยู่ดีเลยแหละ เทป3ผ่านนะครับก็จบ S ได้ แต่ก็ต้องหาเหลี่ยมหามุมอีกนิดนึงนะครับตรงบอสเพราะว่ามันมีค่อนข้างมีตัวไก่เยอะ ไม่ใช่ตัวไก่มันเด็กเยอะเดี๋ยวมันเป็นมอนล็อกมอนเด็กเสียเวลาอีกเพราะ บอสเกฟ3นี่มันก็ skill ถี่นะครับ skill ทุกพื้นอ่ะ ถี่มาก สำหรับใครที่เบื่อ เซตที่กำลังลงอยู่ก็อยากเปลี่ยน บรรยากาศอยากเปลี่ยนรายการวิ่งการเดิน ก็ลองได้ครับเลื่อยราคาไม่แพงครับ 2,700 2,800 ตอนนี้เดิมๆใครอยากแรงขึ้นหน่อยก็ใช้บวก7ขึ้นไปก็บวก7ก็ไม่ได้แพงมาก 3,500 3,600 3,700 แล้วแต่ที่จะหาได้ในกลุ่มนะครับมีขายอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซตเลื่อย หรือกระบองแลลงเกรด3เอาเป็นว่าลงได้แล้วก็ค่อนข้างดีอยู่ เลยถึงอาจจะไวสู้วอลวิ6หรือ เซตอื่นๆที่มันแรงๆกว่านี้ไม่ได้แต่เซตนี้มันก็อีแรงนะ แต่มันก็ต้องจับจังหวะการอีนิดนึงเพราะมันค่อนข้างล็อกมอน กลัวแค่ด่านบอสด่านเดียวอะเซตเนี้ย ด่านอื่นนี่ชิวๆเลย โอเคประมาณนี้ครับทุกคนถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าผิดพลาดประการไหนพูดผิดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยวันนี้จิมมี่ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันเก็บ4ครับสวัสดีครับ